มีวิทยุเปิดเพลงเบาๆแล้วรินเหล้าใส่โซดาบางๆมีสาว
สวัสดีครับบรรดาญาติทุกคน แล้วผมลุงเหมียนเตียนดองเล่ากลับมาเล่าขำขันนิทานในวงเล่าให้บรรดาญาติได้ฟังกันเหมือนเก่าแล้วก็เหมือนเดิมมาแล้ว ฟังขำขันนิทานในวงเล่ากันซะก่อนดีไหมนั่นเนี่ยนะ ไม่รู้ใครจะกะล่อนกว่ากัน ใครจะกะล่อนกว่ากันนะ เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นที่สนามบินดอนเมืองครับ ก็มีคนขับรถที่รับฝรั่งมาแล้วครับนะรับฝรั่งมาฝรั่งเขาก็คุยเลยครับ ก็คุยเรื่องอะไรต่อมีอะไรต่อมีอะไรต่อมีอะไร ฝรั่งนั่งมาสองคน ทีนี้ไอ้คนขับมันก็นั่งมาขับกันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยฝรั่งก็คุยพูดภาษาไทยได้นะเขาก็คุยถึงบ้านเขาเมืองเขาที่ประเทศฝรั่งเนี่ยนะเขาว่างานที่อเมริกาเนี่ยนะเขาก็คุยกันไปคุยกันมาคุยกันมาคุยกันไป ความตอนหนึ่งฝรั่งก็คุยกับคนขับรถว่า คุณไม่รู้อะไร ก่อนนี้นะเราจะบอกให้ ประเทศของเรานะ ตึก Empire State ตึก Empire State นี่ เมืองเราสร้างเสร็จภายใน7 วัน ตึก Empire State สูงละฟ้านะเนี่ย สร้างเสร็จภายใน7 วันเท่านั้นแหละ <laughs> ใครจะมาสู้ประเทศเราได้ ในขณะเดียวกันครับมันก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ครับ คนขับรถก็ผ่านขับผ่ามาที่นี่เลย มาถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ คนขับหยุดรถเบรกจากเลยแล้วพร้อมกับอุทานขึ้นมาว่า อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้ผ่านไปยังไม่มีเลยนี่ เอ๊ะ ทำไมอนุสาวรีย์เหล็กขูดชาร์ปมาขึ้นแต่ตรงเนี้ยเอ๊ะผ่านไปเมื่อกี้ไม่มี นายคนขับรถพูดอย่างนั้น ฝรั่งถึงกับงงเพราะว่าเรื่องนี้ใครจะกะล่อนกว่าใครอ้าวลองคิดดูกันแล้วกัน
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
ผดผื่นคันจำไว้ให้ดี แป้งโยคีในรัศมีวงกลม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมครอบครัวผมใช้ได้ใช้ดีก่อนจะซื้อจำไว้ให้ดีจำรูปโยคีนรัศมีวงกลม
จำรูปโยคีในรัศมีวงกลม
ซื้อแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำรูปโยคีในรัศมีวงกลม
ขำขันในฐานะวงเล่าเรื่องต่อไป ขำขันเรื่องนี้ครับเรื่องมันไม่น่าจะเกิดบอกว่าเรื่องมันไม่น่าจะเกิดนะครับ ในขณะที่วันหนึ่งครับ ก็มีเรือสำราญลำหนึ่ง ครับ ก็แล่นพาผู้โดยสารไปเที่ยว ทีนี้เรือเกิดอับปางอ่ะเจ๊ ตายกันเยอะแยะเลยทีเดียวเชียว ในขณะเดียวกันก็มีผู้ที่รอดชีวิตมา2 คน ถูกคลื่นซัดไปติดเกาะล้างใหญ่เกาะหนึ่งแต่ไม่รู้เกาะอะไรกัน นะ ในขณะเดียวกันไอ้คนที่เกาะเศษไม้มันเนี่ยนะครับก็มีชายหนุ่มรูปร่างอ้วน นะฮะ อ้วนอ่อนแอนเนี่ยมาด้วยกันกะอ้วนกะอ่อนแอนมาเลย <laughs> มาติดแต่มาติดเกาะอยู่นะครับ ไอ้ผู้ชายรูปร่างบึดบึนนายอ้วนน่ะนะ มันก็เป็นอะไรที่ว่าแหม มองกันไปก็มองกันมาครั้งที่อยู่ในเรือนะมันไม่ได้พูดกันไม่ได้คุยกัน นะ มันไม่ได้พูดกันไม่ได้คุยกันนะจ๊ะ ทีนี้พอมาถึงที่เกาะ ไอ้ชาย คนหนึ่งมันก็ไอ้ชายรูปร่างอ่อนแอนก็พูดขึ้นว่า คุณไม่ต้องมามองผมแบบนั้นหรอกนะ อย่ามามองด้วยสายตาแทะโลมผมหรอก คุณเลิกความคิดของคุณได้แล้วนะถึงผมจะรูปร่างผอมบางแบบกระเทยอย่างนี้นะ แต่ว่าผมจะเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวนะจะบอกให้ ฝ่ายไอ้ผู้ชายรูปร่างกระเทยนะเจ๊ไอ้รูปร่างยักษ์อะเจ๊ไอ้อ่อนแอนนะรูปร่างเหมือนกระเทย ไอ้รูปร่างอ้วนล่ำบึกแน่แน่มันจะเป็นยังไงไอ้ผู้ชายอ้วนล่ำบึกเมื่อได้ฟังไอ้ผู้ชายรูปร่างอ่อนแอนขาวบางพูดเช่นนั้น มันก็เลยพูดกับไอ้ผู้ชายรูปร่างอ่อนแอนขาวบางคนนั้นไปว่า เหรอ <laughs> งั้นแหละเหรองั้นคุณก็โชคร้ายอะเซ่พ่อหนุ่มเจ้าสำอาง <laughs> ถึงผมจะมีรูปร่างบึกบึนก็ตามทีนะแต่เดี๋ยวนี้เป็นกระเทยอยู่กันสองคนงี้เสร็จเขาแน่ <laughs>
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยามาวิน
ปวดเมื่อยร่างกาย
ผ่อนคลายด้วยมาวินน้ำมันยามาวินน้ำมันสำหรับถูทาไม่เหนียวเหนอะเปรอะประ
น้ำมันยาตรามาวินน้ำสีเขียวใส
น้ำมันยามาวินเป็นยาแผนโบราณใช้นวดเมื่อปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยแข้งขาถูทาด้วยมาวิน มาวิน
กระผมจะช่วยได้ไหมเนี่ย กระผมจะช่วยได้ไหมนี่เป็นชื่อเรื่องของขำขัน กระผมจะช่วยได้ไหมเนี่ยเรื่องนี้ก็สมัยประเทศไทยยังคงอยู่ในพวกบรรดาศักดิ์ตั้งแต่ชั้นท่านขุนคุณหลวงคุณพระพญาเจ้าพญาอะไรนั่นนะครับ ในขณะวันนี้ที่มันจะมีเหตุเกิดขึ้น มีเหตุเกิดขึ้นนะครับ ในขณะนั้นก็ฝนตกพลำๆครับในขณะนั้นก็มีสุภาพสตรีนางหนึ่งครับ นะนุ่งโจงกระเบนแต่ไม่ใช่ยีนลีวายนุ่งโจงกระเบนลายดอกแล้วก็เสื้อถ่ายเขาบอกอะไรนะที่หน้าอกเขาเรียกว่าถ่ายอะไรนะตะเบงมานเนี่ยอะไรนะสมัยก่อนนะหล่อนก็เดินโนไว้นาดฝนก็เริ่มพลำๆขึ้นมาแล้วแทนที่จะเดินเร็วๆครับ ทีนี้มันก็เป็นขี้ดินอยู่แล้วครับมันก็ลื่นมั่งเป็นธรรมดานะครับ ในขณะเดียวกันครับที่เดินผ่านผู้ชายคนหนึ่งไป และผู้หญิงคนนั้นก็หกล้มดังปับ ผู้หญิงคนนั้นก็อุทานออกมาว่า อุ้ยตายแล้วคุณพระช่วย ฝ่ายไอ้ตะคนที่เดินผ่านมาเมื่อตักครู่เนี่ยนะห่างกันไม่ถึงวานะก็คือคุณหลวงล่ำสุลาบาน คุณหลวงล่ำสุลาบานเนี่ยมันจะยาดองดาวตาเก้าเหรียญ <laughs> คุณหลวงล่ำสุลาบาน ด้าก็เพิ่งเดินเฉียดไปก็มาวิ่งกลับมาเลย หันกลับไปจับประคองแต่ก็ยั้งมือไว้ก่อนผู้หญิงก็เอียงกระเทเลตูดจ้ำเบ้านอนหงายท้องหงายใต้อยู่แล้ว ไอ้ตาคุณหลวงล่ำทุลาบานแกก็เลยพูดไปกับแม่สาวน้อยล่างอ่อนแอนนั้นว่า ผมเป็น แค่คุณหลวงเนี่ย <laughs> ไม่ถึงขั้นคุณพระจะมีสิทธิ์ช่วยคุณได้ไหมถ้าช่วยได้ก็จะได้อุ้มเดี๋ยวนี้แหละแต่บ้าจะเป็นใครก็ได้
หาสมุนไพรเหล่านี้มาปรุงยาเพื่อบรรเทาอาการไอให้คนรักของเจ้า เอ้ย
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สูตรผสมมะขามป้อมบรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ
บอกแล้วไงไออาปาเช่
ยาแก้ไออาปาเช่
ขำขันในทานในวงเหล้าเสนอขำขันในเรื่องว่ามากับเขาเหมือนกันเหรอ มากับเขาเหมือนกันเหรอคุณทั้งสองแน่ ในขณะที่กลุ่มวัยรุ่นกำลังฉุดกระชากยาลากผู้หญิงไปทำมิดีและก็มีลายในกระท่อมล้าง นะ ก็โดยตกลงกันว่าอย่าไปลุมเขาทีเดียวต้องเข้าไปกันทีละคนสองคนอย่าเข้าไปมาก ในขณะนั้นก็มีตำรวจนะครับมีตำรวจขับมอเตอร์ไซค์นะครับสายตรวจว่างั้นเถอะก็ขับผ่านมาประสบพบเหตุการณ์ เมื่อเห็นคนมีเหตุการณ์แบบนั้นนะครับวัยรุ่นกลุ่มเบ้อเร่อลากผู้หญิงเข้าไปโทรมอย่างนั้นทำไม่ดีมิร้ายอย่างนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมานั่งกาวสะดือแก๊กแก๊กและดูดเอาเลี้ยงจวบจวบแบบที่ตาทวนแกว่าก็ไม่ได้ <laughs> ตำรวจก็วิ่งลงไปเลยทีเดียวเชียววัยรุ่นก็วิ่งหนีกันก็เกิดกระเจิงนะครับวัยรุ่นก็หนีกระเจิงกระเจิงผู้หญิงนะครับเมื่อถลบตื่นขึ้นมาผู้หญิงที่โดนโทรมเขาก็พูดขึ้นว่า อ้าว คุณตำรวจก็มากับเขาเหมือนกันเหรอไปเรียงตามคิวเถอะไป บอกให้ผมมาช่วยคุณ สรุปฟังข้าหมดเวลาซะแล้วแหม่ตำรวจเข้าไปช่วย <laughs> บอกมาเหมือนกันแหละ โชคดีมีความสุขทุกท่านเอาทีมงานไปเลยกลับบ้านกัน เก็บของให้ดีอย่าลืมยาดองเหล้าตรา9 เหรียญสวัสดีครับ
วิทยุเปิดเพลงเบาๆแล้วรินเหล้าใส่โซดาบางๆมีสาวสวยนั่งอยู่ด้วยแนบข้างอยากจูบสองปรางกอดน้องนางทางว่า วิทย์กล้ามใหญ่อยู่ได้หลายคน มีรถยนต์คันโตแบบมาริกัน มีเงินใช้มีเงินใช้เป็นตันทางข้าวของสารพันคงสุขสันต์ใจเรา มีเงินทองฝากไว้ออมสินมียากินไว้กันแก่เฒ่า มีคอปเตอร์ไว้เหาะเฉพาะเราไว้เหาะค่ำเช้าเวลารถแน่นถนน มีลูกหลานเอาไว้ชมเชยมีลูกเขยสะใภ้หลายคน